จกท้องเลยตึง
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ ตอนนี้ค่ะ เฮียก้องเขาก็ไปส่งคุณยายจำลองอยู่ที่กกอกค่ะ แต่ตอนนี้นะมองดูคนอยู่ข้างหลังในสามคนค่ะ โคตรเลียเลยค่ะ เลียจังเลย
ไม่ใช่เลียแข้งเลียขาเลย
ไม่ใช่เลียแข้งเลียขานะ เลียอะไร เลียแผ่นกระดูก แผ่นกระโตกไง ใส่ข้าว อันนี้ใคร
ยาย เลียถึงสว่างอะ จะหมดไหมเนี่ย
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว ขอถามหน่อย ป้าหน่อยซื้อมาจากไหนนี่วะ
ได้ร้านนั่นไง
ร้านไหน
มันมีสองอัน
แม่นบอก แล้วทำไมอันน้องพลอยไม่ให้ยายมาเลียด้วยวะ
เอาให้ยายเลียหน่อย
<laughs>
ยายเลียไม่ได้ ยายเลียเดี๋ยวมีเรื่อง
แม่พี่คุยคิดได้ยังไงวะให้เลีย
เอาก็แบ่งกันเลียแหละ มันไม่หมดสักทีอ่ะ ไอ้พลอยเลียแล้วยายก็เลีย
พลอยเลีย ยายเลียเสร็จพลอยมันกินต่อม่วง
อุ้ย
ลูกอมเป็นกิน
ไม่ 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 อันนี้จะถึงกล่องนี่มันจะหมดไหมวะ
ไม่หมด
เฮ้ย ไอ้พลอย อุ้ย กระตุก แม่รู้อย่างนี้พลอยต้อง
เอาไปให้แอดมินเลียนะ เข้าปากไม่ได้แล้วนะเนี่ย มันใหญ่กว่าปากแอดมินน้อย
แอดมินน้อยบ่ พลอยก็เอาอันกระดาษมาหุ้มๆ แล้วก็ให้แอดมินน้อยเลีย เลียต่อ ป้า เอามาจากไสวะอันนี้ ฮะ ฮะ เอามาจากไส
เต่าเคียงภู
ไหนเนี่ยนะ ไหน อย่าลืมไอ้นี่ไม้กวาดอะ เลยมายัง
โอ้
เลย
เลยแล้ว
เลยมาแล้วตรงนั้นน่ะ
กลับไปอีก
โอ้ย ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวไปดูข้างหน้า
ซื้อบ้านเดี๋ยวก็ซื้ออะไร
เดี๋ยวก็เลย
เดี๋ยวไปดูบ้านอัน บ้านผู้ใหญ่นิ่ม
คุยเพลิน
ไม่ ไปดูบ้านผู้ใหญ่นิ่ม เชื่อ
นอนในนี้ไม่เหรอ หรือว่านอนที่แหลมกัด
นะ นอนที่ตราดก็ได้ นอนที่นี่ก็ได้
โอ้โห โคตรเลียเลยว่ะพี่น้อง
ไกลอะ
เลียจังเลย เลีย โอ้ย ขนมมีสัง
คุ้มค่า
ข้าวนมอะไรนี่ไอ้พลอย
คุ้มค่ามาก กินไม่หมดสักที
นี่ยายเพิ่งเห็นว่าป้าหน่อยนี่ซอกแซกหาให้เจ้าเนาะ เนาะ
เดี๋ยววันนี้ประวัติกินขึ้นต่อ
โอ้
เลีย ขนมเลีย ขนมเลียค่ะ
ขนมเลีย บ่ แม่พี่เจ้าเคยเห็นอยู่บ่ อันนี้แผ่นกระตุก
ฮะ ได้รูปหัวเจอพร้อม
รูปหัวใจ ก็รู้แล้วว่าไอ้พลอยเคยเลียไหม ก็มันใหญ่อะ เคยแต่เลียอมยิ้มน่ะ
อมยิ้มอันเล็กๆ เท่า
อุ๊ย แม่แกก็เลียจังเลยว่ะ
ไอ้ใหญ่มากจะเท่าหน้าแล้ว
เลียทั้งขอบ เลียทั้งหน้าต่างมัน ดูมันเลียดิ อู้ ตายแล้วกู
เลียล่าง เลียบน เลียข้าง เลียกลางนะ
ดูเนาะไอ้พลอยเลียดิ โอ้ ดู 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 โอ้ ดู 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 มันจะเอาแบบไหนวะ
เสียงยายแบบนี้ เสียงยายอยากเลียนะเนี่ย ลิ้นรัวเชียว
อยากเลียบ้างแต่ไม่กล้าเลีย
เออ แหม ทำเสียงออกมา
มันมีอันเดียวเนาะ
ถ้ามีสองอันสงสัยแข่งกันเลียแล้วเนี่ย
น้องพลอย
โอ้ย โคตรเลียเลย
ลิ้นรัวเลยนะยายเนี่ย
ป๊าด พี่ลึกกึกกือพี่น้อง มาเบิ่งเลยค่ะ โคตรเลียเลยค่ะ โอ้ย เอา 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 จนจะเข้าเป็นนะ ดูแม่พี โอ้ คลิปนี้ไม่ปังก็ไม่รู้ว่าจะปังไปถึงไหนแล้วเนาะ โอ้ย เลีย จะตั้งหัวข้อยังไงวะ โอ้โห ไอ้พลอย
น้องพลอยสายเลีย
ป้า เออ ใช่ ใช่ ถูกต้องค่ะ
เลียขนม
นี่ป้าหน่อยเขาคือจัดสรรมาให้เจ้าแท้ว่ะ ฮะ ฮะ พลอย อันเท่าไหร่ป้าหน่อย
โอ้ แพงมากนะ 55 บาทนะยาย
นี่
ดู โอ้โห ยายเป็นคนตาโต
เลียให้คุ้ม เลียให้คุ้มนะ
โคตร
เลียจนถึงปลายเลยนะ
โอ้โห เอาให้หมดทุกหยดเลยนะบอย 50 บาท 55
มากูเลียบ้างมา
เอาแล้ว โอเค
อันนี้นะคะพี่น้อง 50 บาท
55
55 อุ้ย กระป๋องเล็กนะ 35 น้ำเขียวของคุณยาย
ยาย ไม่ ไอ้ที่อันมันเล็กๆนะ กระปุกหนึ่งนะ ไม่กี่บาทเอง
อันไหน
อันเดียว 55 บาท
โอ้โห
อมแล้วยิ้มน่ะ
เออ โอ้ โอ้ สมพอ ไอ้พลอยเลียจังเลย 55 โอ้ ถ้าสองอันนี้ก็เป็น
110
110 นะคะ ว้าย ไอ้พลอย แสดงว่ามีดวงและวาสนาที่ดี
มีวาสนาได้มีโอกาส มีวาสนาที่ได้มีโอกาสเลียนะ
โอ้โห นี่ยายก็นึกว่า 20 บาท โอ้ย ของที่ไอ้พลอยเลียนี่ 55 เจ้าค่ะ
ช้างเมินนะ
ช้างยังเมินเลย กูมึนตึ๊บเลย เอ้า เอ้า
ต่อไป
ยาย มันแพง
โอ้ เดี๋ยว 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 ไอ้พลอย ดูนี่พี่น้อง ตอนนี้นะ ไอ้พลอยนะ เอาเข้าถุงพลาสติกเรียบร้อย โรงเรียนเจ๊กแล้วค่ะ เขาจะไปให้น้องแอดมินเลียต่อค่ะ โอ้ย พี่ลึกเนาะ
รัดไปอีกต่างหาก
รัดไปอีกต่างหาก เลียไปครึ่งหนึ่งแล้วนี่นะ บอยพลอย ไม่กลัวโควิด โอ้ย กูเจ็บท้อง เอ้า เลียแล้วเฉย
หิวเมื่อไหร่ก็แกะมาเลีย
อันนี้ก็เรียกเลียแล้วเก็บนะ ยายขึ้นเพราะว่าเลียแล้วเก็บ
เออ ใช่ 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 เลียแล้วเก็บ เบอร์แม่นวะ อุ้ย ป้าน้อยนี่น่าจะทำยูทูบเนาะ สมองนี่สุดยอดเลยวะ อื้อหือ เอา ยังจะเลีย
ถ้าเป็นไอศกรีมมาเลียขนาดนี้ไม่มีเหลือ
ไม่มีเหลือเนาะ มันละลายไหม
มันละลายหมด
เข้าปาก แล้วน้องพลอยจะไปให้ใครเลียต่อคะ
เก็บไว้กินเองค่ะ
โอ้
เก็บไว้เลีย
เดี๋ยว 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 ยายก็คิดว่าจะไปให้ผู้ช่วยแทนเลียต่อ ไม่เอาเหรอ ไม่งั้นก็ให้กล้องอะเลียต่อก็ได้วะ ไอเสี่ยกล้องอะ
ให้ 500 เสี่ยกล้องจะเลียไหมเนี่ย
ให้ 500 เสี่ยกล้องจะเลียต่อไหมคะ
เอ้ย เสี่ยกล้องเลียนะ แล้วน้องพลอยเอากวาดทิ้งเลย เลียเสร็จ วางทิ้งเลย กูไม่เสียดายแล้ว 55 55
เงินหลายวะ โอ้ย เจ็บท้องดิพี่น้องเอ้ย เลียแล้วเก็บ เลียแล้วเก็บ เออ นี่สุดยอดแล้วป้าน้อยนี่ก็สุดยอด นี่แหละค่ะ เลีย ยังเสียดายก็เปิดออกมาเลียต่อก็ได้ แล้วก็ให้
แล้วก็ถ่ายตรงที่มัดด้วยนะ เก็บอ่ะ
โอ้ย เรียบร้อยแล้วป้าน้อย หูย เก็บละเอียดยิบเลยค่ะ สุดยอด เลียแล้วเก็บ งึดหลายดอกเจ้านี่ก็ได้ ป้าติ ยายยังเห็นป้าน้อยถือออกมา มันคืออะไรวะ แต่ยายก็ไม่กล้าถาม ยายเพิ่งออกมาจากห้องน้ำ เอ้า ป้าน้อยถือ
นึกว่าพัดลมเล็กไป
โอ้ เออ อีหลี เออ แม่นวะ
มันลุ่มเป้าด้วยเนาะ
ป้าติ 55 ค่ะ อันเลียนี่แหละค่ะ โอ้ ยิ่งกว่ากระป๋องยายนะ กระป๋องยายกระป๋องเล็กนะ 35 นะ โอ้โห ตาย เลียแล้วเก็บค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดให้ถูกตำแหน่งด้วยนะคะ แล้วก็เข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้คุณยายด้วยนะจ๊ะ